บทที่ หกพันหกร้อยเก้าสิบสอง หลังจากยืนยันว่าออร่าที่เพิ่มขึ้นไม่ใช่ภาพลวงตาของเขา เย่เฉินก็มีความสุขมาก จึงพูดกับหลินหว่านเอ๋อ ดูเหมือนว่าชุดผนึกมือนี้เป็นทักษะชนิดหนึ่งที่ใช้สำหรับการฝึกฝนเป็นพิเศษ เมื่อผมทำการผนึกมือพลังชี่จะถูกสร้างขึ้นและเพิ่มพลังชี่ให้ผมได้บางทีนี่อาจเป็นเหมือนรูปแบบที่สามารถสร้างพลังชี่ได้ แม้ว่าหลินหว่านเอ๋อจะไม่เข้าใจการฝึกฝนแต่เธอก็มีชีวิตอยู่มาหลายปีแล้วและชัดเจนมากเกี่ยวกับหลายๆอย่างเกี่ยวกับการฝึกฝนเมื่อเธอได้ยินสิ่งที่เย่เฉินพูด ความคิดแรกของเธอคือการพูดกับเย่เฉิน คุณชายทักษะผนึกมือมุทรานี้ไม่ได้หมายความถึงการขจัดปัญหาครั้งใหญ่ที่สุดของยุคเสื่อมไม่ใช่หรือ เย่เฉินพยักหน้าและพูดอย่างตื่นเต้น ใครก็ตามที่เชี่ยวชาญชุดผนึกมือชุดนี้ ได้พบหนทางที่จะพิชิตการสิ้นสุดของยุคเสื่อม ในยุคเสื่อมเปรียบเสมือนสังคมอุตสาหกรรมทั้งหมดสูญเสียพลังงานไฟฟ้าไปในการผลิตอย่างกระทันหัน และการพัฒนาอุตสาหกรรมก็จะซบเซาลงโดยธรรมชาติ หากเราพบวิธีสร้างพลังที่อย่างต่อเนื่องในยุคเสื่อมก็จะเทียบเท่ากับการคิดค้นเครื่องกำเนิดพลังงานแสงอาทิตย์ในโลกอุตสาหกรรมที่ไม่มีใครมีไฟฟ้าใช้ความสำคัญนี้สำคัญมากจริงๆ นับตั้งแต่ได้รับตำราเก้าเสวียนเทียน เย่เฉินได้ดูดซับพลังงานที่จากสองสิ่งเท่านั้น หนึ่งคือหินพลังชี่และอีกอันคือยาเม็ดฝึกฝน เมื่อการฝึกฝนในยุคก่อนผู้ฝึกฝนสามารถดูดซับพลังที่ระหว่างฟ้าดินจากอากาศได้โดยตรง แต่เมื่อยุคแห่งการสิ้นสุดธรรมมาถึงและพลังที่ไม่มีอยู่ในฟ้าดินตามธรรมชาติอีกต่อไป สิ่งนี้เป็นพื้นฐานที่สุดวิธีการฝึกฝนจะกลายเป็นเรื่องในอดีต สิ่งนี้นำมาซึ่งความยากลำบากอย่างมากในการปฏิบัติ เพราะผู้ฝึกฝนส่วนใหญ่ไม่สามารถหาแหล่งพลังที่ได้เลย หินพลังที่เป็นผลมาจากยุคก่อนนี้เมื่อพลังที่และออร่ามีมากมายในฟ้าดิน หลังจากยุคแห่งการสิ้นสุดธรรมอันยาวนานมาถึง ผู้ฝึกฝนทุกคนก็พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อค้นหาและรวบรวมหินพลังชี่ ดังนั้นหินพลังชี่จึงหายากมาก สำหรับยาเม็ดฝึกฝนแม้ว่าจะไม่ได้หายากเท่ากับหินพลังชี่ แต่ก็ไม่ใช่ทรัพยากรที่ผู้ฝึกฝนธรรมดาจะเชี่ยวชาญได้ หากต้องการขัดเกลายาเม็ดฝึกฝนด้วยพลังชี่ที่แท้จริง ก็ต้องมีสูตรยาเม็ดที่สอดคล้องกัน และคุณต้องทำให้แม่นยำเกี่ยวกับน้ำอมฤตไม่ว่าตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบยา สูตรการเล่นแร่แปรธาตุที่จำเป็นในการปรุง และหม้อต้มที่จำเป็นสำหรับการเล่นแร่แปรธาตุ สำหรับผู้ฝึกฝนส่วนใหญ่สิ่งเหล่านี้ยากพอๆกับการไปสวรรค์ แม้ว่าเย่เฉินจะมีสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าถ้าเขาพึ่งพายาเม็ดเพื่อเติมเต็มพลังชีของเขา เขาจะรู้สึกเหมือนว่าเขาไม่มั่นคงเลย มันเหมือนกับการมีโชคลาภมหาศาลแต่ไม่มีกระแสเงินสดคงที่ เหมือนคุณมีเงินมากมายแต่ทุกๆหยวนที่คุณใช้ไปหมายถึงคุณสูญเสียไปทีละนิด แต่ตอนนี้ผนึกมือชุดนี้ได้แก้ไขปัญหาที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับเขาได้แล้วในคราวเดียว แม้ว่าชุดผนึกมือแต่ละชุดจะสามารถเพิ่มพลังที่ได้ในปริมาณที่น้อยมาก แต่สิ่งนี้ก็เหมือนกับเครื่องจักรโคโตในแหล่งน้ำมันอันกว้างใหญ่ของไนจีเรีย ตราบใดที่สิ่งนี้เคลื่อนไหวก็จะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าผนึกมือครั้งหนึ่งจะเพิ่มขึ้นได้เพียงเล็กน้อย แต่ข้อดีก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ และตราบใดที่คุณมีเวลาว่างคุณก็สามารถนั่งสมาธิและสร้างผนึกต่อไปได้ กล่าวอีกนัยหนึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าการเปลี่ยนเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ หรือการเปลี่ยนกิจวัตรเป็นกิจการ เพียงการหายใจเข้าออกถือว่าโอเคแล้ว เย่เฉินรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากในเวลานี้ เขาแทบรอไม่ไหวที่จะกลับไปที่บ้านพักตากอากาศตอนนี้ จึงพูดกับหลินหว่านเอ๋อ คุณหลินคุณเลือกห้องที่จะพักผ่อนได้เลยนะครับ เย็นนี้ผมจะนั่งสมาธิในห้องนั่งเล่นและปิดผนึกสร้างพลังที่ตลอดทั้งคืน หลินหว่านเอ๋อรู้ว่าเรื่องนี้มีความสำคัญมาก ดังนั้นเธอจึงพูดกับเย่เฉิน คุณชายตั้งสมาธิไปที่การฝึกฝนของคุณบ่าวจะไปที่ห้องที่ใกล้ที่สุดหากคุณชายต้องการอะไรเพียงแค่เรียกหา เย่เฉินพยักหน้าแล้วรีบนั่งขัดสมาธิบนพรมขนสัตว์ในห้องนั่งเล่น กางมือโดยให้ฝ่ามือหงายขึ้นไปวางไว้ระหว่างขาของเขาจากนั้นจึงเริ่มทำผนึกมือด้วยมือทั้งสองข้างพร้อมกัน บทที่ หกพันหกร้อยเก้าสิบสาม เนื่องจากการเคลื่อนไหวไม่เชี่ยวชาญมากนักในช่วงเริ่มต้น ความเร็วของผนึกมือทั้งชุดจึงค่อนข้างช้า อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปเย่เฉินก็เริ่มคุ้นเคยกับชุดทักษะทั้งหมดมากขึ้น และความเร็วในการสำเร็จก็มีมากขึ้น เร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยไม่รู้ตัวเวลาผ่านไปกว่า สิบ ชั่วโมงโดยที่เย่เฉินสร้างผนึกอยู่ตลอดเวลา ในช่วง สิบ ชั่วโมงที่ผ่านมาเย่เฉินเพียงทำตามวิธีการให้เสร็จสิ้นด้วยใจทั้งหมด จนกระทั่งเขาตื่นจากภวังค์จึงได้ตรวจสอบพลังในร่างกายของเขาอย่างรวดเร็ว เป็นผลให้เขารู้สึกประหลาดใจอย่างมาก เมื่อพบว่าปริมาณพลังที่ในร่างกายของเขาเพิ่มขึ้นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ การปรับปรุงพลังที่เห็นได้ชัดอย่างนี้ทำให้เย่เฉินมีความสุขเป็นพิเศษ สิ่งที่ทำให้เย่เฉินประหลาดใจมากยิ่งขึ้นก็คือตอนนี้พลังที่พิเศษ สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกรวบรวมไว้ในตันเถียนทำให้ทั้งตันเถียนอิ่มเอมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เย่เฉินรู้สึกว่าประโยชน์ของผนึกมือประเภทนี้สำหรับเขาไม่ใช่แค่การสร้างพลังที่อย่างต่อเนื่องเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการปรับปรุงและการขยายตัวอย่างต่อเนื่องของความสามารถในการรองรับพลังงานนี้ในร่างกายของเขาด้วย ยิ่งไปกว่านั้นการเติมพลังนี้ยังแตกต่างอย่างมากจากการเติมด้วยการทานยาเม็ดฝึกฝน หากพึ่งพายาเม็ดฝึกฝนเพื่อเติมเต็มพลังที่ในร่างกายจนถึงขีดจำกัด ออร่าที่ที่เหลืออยู่ในยาเม็ดฝึกฝนจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงในร่างกาย และจะกระจายไปตามธรรมชาติหลังจากการเติมเต็ม ส่วนผนึกมือจะเติมเต็มทีละน้อยเป็นเหมือนการปรับปรุงเล็กน้อย ทำให้เพิ่มขีดจำกัดของตันเถียนทำให้ตันเถียนสามารถรองรับพลังที่ได้มากขึ้น แทนที่จะปล่อยให้พลังส่วนเกินระบายออกจากร่างกาย เหมือนทานยาเม็ดฝึกฝน ในระดับหนึ่งออร่าที่ทิพย์ก็เหมือนกับพลังเวทในเกม มันเป็นกุญแจสำคัญในการปลดปล่อยทักษะตามตัวละคร เช่นนักเวทและผู้ฝึกฝนสายดำมีหลายปัจจัยที่ส่งผลต่อความสามารถในการต่อสู้ที่แท้จริงของตัวละครเหล่านี้ แม้แต่บัฟที่แปลว่าตัวเสริมพลังก็เป็นปัจจัยสำคัญทั้งหมด อย่างไรก็ตามจำนวนเวททั้งหมดก็เป็นมิติที่สำคัญมากเช่นกัน หากพลังโจมตีที่ครอบคลุมของ A คือ หนึ่งร้อย และความสามารถในการโจมตีเวทคือ หนึ่งร้อย และพลังโจมตีที่ครอบคลุมของ B คือ หนึ่งร้อย เช่นกันแต่ความสามารถสายเวทคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดังนั้น B ความน่าจะเป็นจะสูงกว่ามากที่จะชนะเมื่อต่อสู้กับ A ดังนั้นการเพิ่มขีดความสามารถของพลังชี่ในร่างกายจึงสามารถยกระดับพลังยุทธของตนเองได้ในระดับหนึ่ง ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่ทำให้เย่เฉินตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นก็คือในคืนเดียว พลังที่เพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยวิธีนี้มันสามารถเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าในเวลาน้อยกว่าสิบวัน เย่เฉินได้เริ่มคิดถึงการใช้พลังที่ส่วนเกินในใจของเขาแล้ว หากตันเถียนของเขาสามารถทนได้เขาจะหมุนเวียนพลังงานนี้มากขึ้นต่อไปเพื่อเพิ่มขีดจำกัดของตันเถียนของเขา ถ้าไม่สามารถทนได้เขาจะถ่ายโอนพลังที่ทั้งหมดให้กับแหวนที่หลินหวานเอ๋อมอบให้เขา ซึ่งเป็นอาวุธอาถรรพ์ที่สามารถเคลื่อนย้ายมวลสารได้ และมันอาจจะสามารถเปิดใช้งานฟังก์ชันอื่นๆของแหวนได้ ทันทีที่เขาคิดถึงสิ่งนี้เย่เฉินก็อดใจรอไม่ไหวที่จะฝึกฝนอย่างสันโดษเช่นในคฤหาสน์ตากอากาศหลังนี้ที่ห่างไกลและไม่มีคนอาศัยอยู่ หลินหวานเอ๋อผลักประตูเข้ามาจากด้านนอกและเห็นว่าเย่เฉินได้เปิดตาของเขาแล้วเธอจึงรีบถามเขาว่าคุณชายตื่นแล้วหรือคะ เมื่อบ่าวออกไปเห็นว่าคุณยังอยู่ในภาวะเข้าฌานอย่างล้ำลึกเดิมทีบ่าวคิดว่าคุณชายคงจะอยู่ในภาวะแบบนี้เป็นเวลา สามถึงห้า วัน เย่เฉินกล่าวว่าผลของผนึกมือเมื่อคืนนี้น่าประทับใจมาก ผมวางแผนที่จะพักผ่อนสักนิดก่อนที่จะเข้าสู่การทำสมาธิต่อไป คุณหลินไปไหนมาเหรอครับ หลินหวานเอ๋อกล่าวว่าบ่าวออกไปเดินเล่นข้างนอกใช้เวลาออกไปเพียงชั่วโมงเดียวเท่านั้น ตอนที่ออกไปข้างนอกก็เพิ่งรุ่งสาง แต่ตอนนี้เกือบจะมืดซะแล้ว เย่เฉินพยักหน้ายิ้ม ท้ายที่สุดแล้วสถานที่แห่งนี้อยู่ใกล้กับ Arctic Circle ถ้ามันอยู่ภายใน Arctic Circle ค่ำคืนขั้วโลกก็คงได้เริ่มต้นแล้วล่ะ หลังจากพูดอย่างนั้นเย่เฉินก็กล่าวเสริมว่า ถ้าคุณหลินไม่มีอะไรผมจะเข้าสู่สมาธิอีกครั้ง หลินหวานเอ๋อพูดอย่างเร่งรีบ คุณชายรอสักครู่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนนักสืบหลี่โทรมาและบอกว่าโมเดล เอ ไอ ได้ค้นพบแล้ว